วันนี้นะครับแม็กจะพามาชมกระบะ4ประตู รุ่นยอดนิยม รุ่นขายดีกันเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้านำไปใช้กันเยอะมากๆนะครับ กับกระบะ Wildtrak 4x2 6 speed นะครับ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,079,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะ บอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะครับ เพราะว่าได้ตัวราวหลังคาหรือว่า roll bar เพิ่มเติมกันเข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมรอบคันกันนะครับ เพราะว่าวันนี้มีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปทำให้รถมันดูหล่อและดูมีเสน่ห์ขึ้นนะครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นแรงมากๆ เดี๋ยวแม็กจะบอกท้ายคลิปนะ เดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 170 แรงม้า 405 แรงบิดนะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ คันนี้เป็นการตกแต่งอุปกรณ์หรืออัปเกรดอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้ามา เริ่มที่ด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้า F22 หรือว่า Raptor นั่นเองนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นฟอนต์ FORD สีดำหล่อๆ แบบนี้นะ มาพร้อมกับไฟ LED ด้านบน 3 ดวงนะครับ อันนี้เป็น signature เลยนะ สูตรสำเร็จของ Raptor เลยนะ ไฟหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะได้ไฟ LED หรือว่า C clamp นั่นเองนะครับ มีไฟ daytime ส่องเวลากลางวัน ไฟเลี้ยว ไฟสูง ไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับ ไม่พอเท่านั้นด้านล่างนี่ เราก็มีชุดแต่งนะครับหล่อๆเลยนะครับ เป็นชุด Raptor นะครับมาให้ลูกค้าด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์หน้านะ 4 จุด เซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะครับนี่ อันนี้เป็นสีดำด้านนะ ลูกค้าสามารถเลือกทำสีพิเศษได้เป็นสีดำเงานะครับ ห่วงลากจูงนะครับก็จะมีมาให้ 2 ห่วงนะครับ บอกเลยว่าหล่อนะครับตามสเต็ป Wildtrak เลยนะครับ มาดูด้านข้างตัวรถกันบ้าง ซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้จะได้ขนาด 5.5 นิ้วแบบเรียบนะครับตัวนี้ติดมากับตัวรถเลยนะ อันนี้ติดมากับชุด Raptor เขาเลยนะ ตัวนี้นะครับเป็นปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับ หน้าดิสนะครับ หลังดิสเหมือนกันนะครับ ไม่พอเท่านั้นนี่มาดูแม็กและยางกันพูดถึงโช้คก่อน ตัวนี้ได้โช้คอัพ 2.0 monotube ด้วยนะ ส่วนแม็กและยางเนี่ยมีการอัปเกรดจากแม็กเดิมเนี่ยที่เป็นขอบ 18 นะครับเราก็เปลี่ยนแม็กเป็นแม็กลายก้านสีดำหล่อๆแบบนี้นะครับ เป็นแม็กขอบ 20 นะครับ จับคู่มากับยางโตโยไทนั่นเองนะครับ ตัวนี้ตัวสเปคยางเนี่ยจะเป็น 275 นะครับ 65 R20 นั่นเองนะ ตัวนี้นะ นี่หล่อมากๆเลยนะครับ น่าใช้นะตัวนี้แก้มข้างนะครับ ก็จะมีโลโก้ single turbo อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะ ตัวกระจกมองข้างนะครับ signature เขานะครับ ตัวครอบกระจกจะเป็นสีกาไฟตัดกับสีตัวรถนั่นเองนะ ไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ นี่ฟิล์มเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ 40 60 80 นั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านบนนี่ signature เลยนะราวหลังคาสีโครเมียมนะครับ แล้วก็ประตูนี้ก็จะเป็น smart keyless นะครับ พร้อมกับกุญแจรีโมท 2 ดอกนะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย บันไดข้างตัวรถนะครับ ตัวนี้ ในรุ่น Wildtrak นะครับจะเป็นสี two-tone นั่นเองนะ จะแตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นเลย Sport Bar นะครับตัวนี้จะเป็นสีกาไฟตัดกับสีโครเมียม แข็งแรงทนทานใช้งานง่ายนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นของเราเลยนะครับ ตัวนี้ช่วงล่างนะครับเราจะเป็นโช้คไขว้นะครับที่แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีช่วยให้ยึดเกาะถนนนะครับแล้วก็ขับขี่ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองแหนบแผ่นบางนะครับขนาด 1.3 ตันเนี่ยรับน้ำหนักได้เลยนะแผ่นบาง4เส้นนะครับแล้วก็บันไดเหยียบข้างตัวรถนะครับตัวนี้ก็รับน้ำหนักได้100 กิโลเลยไปดูด้านท้ายกระบะกันบ้าง ตัวนี้นะครับก็จะได้ไฟแบบ LED นะครับผสมไฟหลอดหรือไฟฮาโลเจนนั่นเองนะครับไฟเบรกดวงที่3จะอยู่ตรงมือเปิดนะครับโลโก้ฟอร์ดมีให้นะครับกล้องมองหลังมีให้แล้วนะครับมีเส้นกะระยะนะครับ sync กับหน้าจอด้านในด้วยนะ และตัวนี้นะครับเราก็ติดตั้งตัวสติ๊กเกอร์คำว่า Ranger เข้ามานะครับนี่หล่อเหลาเลยนะกันชนท้ายก็มีให้นะครับ เดี๋ยวแม็กจะเปิดฝาท้ายให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะครับ liner แล้วก็เป็นของแท้ของ Ford เลยนะมีช่องชาร์จไฟให้ 12 โวลต์กับ 230 โวลต์ด้วยนะนี่หล่อๆเลยนะครับ เห็นไหมนี่ช่องชาร์จไฟมีให้ นี่ น่าใช้มากๆนะครับนี่โอเค นะครับฝาท้ายเนี่ยก็เป็นแบบ Easy Lift นะครับฝาท้ายผ่อนแรงของเดิมเราก็คืนให้ด้วยนะครับช่วงนี้โปรโมชั่นหน่อยละกันนะครับมันติดแป๊บนึงนะครับช่วงนี้โปรโมชั่นหน่อยตอนนี้นะครับเรามีดอกเบี้ยพิเศษ 0.99 นะครับนานถึง 5 ปีเลย 60 งวดนะครับใครกำลังมองหารถใช้งานสัก1คันนะบอกเลยว่า Wildtrak ตอบโจทย์แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นขับ 2 หรือขับ 4 นะครับโปรโมชั่นแรงมากๆนะแล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษแล้วนะไม่พอนะ ฟรีชุดแต่งรอบคันด้วยนะครับได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของนะพิมพ์นะครับทิ้งข้อความไว้ด้านล่างคลิปนะครับหรือว่าเบอร์โทรจะไม่ติดต่อกลับไปหรือว่าสายด่วนมาก็ได้นะครับเดี๋ยวแม็กรีบโทรกลับนะครับยังไงวันนี้ก่อนจากกันก็ฝากกระบะ4ประตู Wildtrak นะครับ 4x2 หล่อๆคันนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะพามาชมคันไหนเดี๋ยวติดตามการคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ